ขายค่ะ ตัวนี้1,500ค่ะ
1,500หลวงราช
ไม้ฟอร์มกอ
นี่ก็ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ก็หลวงราชแล้วอันนี้เล็กๆนะ
อันนั้นหลวงราชกายค่ะ ตัวนั้นสีมันจะแจ่มกว่า
นะ หลวงราชกายสีจะแจ่มฝ่านี่เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ใช่กระถางละ 400ค่ะ
กระถางละ 400
เมื่อวานหนูขายไปกระถางหนึ่งประมาณ7ใบขายไปพัน <laughs> เข้ามาเช้าเขาบอกว่า
อืม แล้วนี่อ่ะอันนี้มัน
ไหนคะ
เสน่ห์
พกเสน่ห์จันดำค่ะ จันดำ
อันนี้จันดำเหรอ
ค่ะ จันดำ
นี่จันดำนี่เท่าไหร่คะเนี่ยกระถางละ
จันดำ 200ค่ะ
กระถางจันดำ200เองเหรอ
ค่ะ
น้ำ200เจนข้าว100เดียว
เนี่ย
ต้น
สหเดชะ
สองต้นแค่
แล้วนี่กระถางราคาเท่าไหร่คะ
กระถางละ300ค่ะ
กระถางละ300
มันปนกันก็ไหนมีกวนอิมปน
เนาะ เนาะ
ค่ะเหมือนมันกลายยังไงก็ไม่รู้
แล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
ชายชน
อันนี้ม่วงมงคลค่ะ
นี่ไงโตแล้วเนี่ย
ม่วงมงคล แล้วนี่กระถางเท่าไหร่นะ
ม่วงมงคลกระถางละ400ค่ะ
400โหพันสวยๆ
อันนี้กอเกตค่ะ
เออกอกเกตนี่เมื่อตอนนั้นมันแพงนะเดี๋ยวนี้เท่าไหร่
กอเกต 1,500ค่ะกระถาง
1,500กระถาง 1,500
ค่ะ
ผมรู้แล้วบอลชายชน
1,500
มันมาตอนแรก ขาปวด เดี๋ยวนี้เริ่มโตหัวใหม่
อันนี้คืออะไรกวนอูหรืออะไร
ง้าวค่ะง้าวคน
เงากวนอูใช่ไหมนี่เท่าไหร่อ่ะ
แต่ใบ
ง้าวอันนั้น300ค่ะ
300
กล้าม
กระถางละ300
เก็บอีใบกล้ามปูนี้นะ
แล้วเศรษฐีเก้าชั้นอันไหน
จำไม่ค่อยได้ไง
ค่ะ
เศรษฐีเก้าชั้นอะ
ก็ฉันก็อันนี้ก็ใช่ค่ะ
ไหนอะ
เนี่ยค่ะ นั่นก็ใช่นั่นก็ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหม
นี่ก็ใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยนะเศรษฐีเก้าชั้นดักอันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนั้นด่างชมพู อันนั้น5,000ค่ะ
อันนี้5,000ใช่ไหมอ๋อถึงว่า
ใช่ มีกระถางเดียว
แล้วอันไหนอันนี้เหรอด่างชม
อันนั้นก็ใช่ค่ะ มันยังออกด่างไม่เยอะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะนะ
อันนั้น2,000ค่ะ
2,000
กระถางด่างเขียว
เศรษฐีเก้าชั้นนั่นแหละนั่นแหละถึงว่า
อันนู้นก็ใช่
นี่ก็ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ มันมีหลายหลายสีหลาย
แล้วอันนี้เท่าไหร่อ่ะนะ
ตัวนั้นก็5,000ค่ะ
5,000ตัวนี้ โอ้โห
ตัวนี้เก็บ <laughs> ตัวนี้ไก่ทองประเสริฐค่ะ
ฮะ ไก่ทองประเสริฐเหรอ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นไก่ทองประเสริฐตัวนี้
เหรอ
แล้วนี่อะครับ
ก็ ขายใช่ไหม
พริกด่างตัวนั้นนะ
เออพริกด่างสวยเนาะเท่าไหร่อ่ะ
พริกด่าง พริกด่าง200ค่ะ
200สวยเนาะ อืม
แล้วพ่อมาใจชนแล้วก็แทบไว้
อันนี้ไก่สุดสงวน อืมอันนี้นางไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนั้นนาง
นางไหมอันนี้เท่าไหร่เนี่ยนางไหม
ตัวนั้นหนูไม่ขายค่ะ เพราะเราซื้อลูกมาแพงช่วงเล่มแพงๆอันไหนแพงๆแล้วช่วงนี้ราคามันตกหนูก็จะเก็บหนูจะบอกว่าไม่ขาย
อ๋อใช่ เนาะ อันนี้อ่ะนี่ยังขายอยู่ปะเนี่ย
ชายชนเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนใหม่ละค่ะ
ชายชน
เพราะมันไม่โต
อ๋อใช่ไหม
ต้องใช่ ถ้ามันไม่โตต้องเอามาล้างน้ำเอาหัวมาล้าง
ต้องใช้
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ปลูกใหม่
ใช่
ใช่บางทีเหมือนดินมันเป็นเชื้อรา
พี่ก็เคยลงหลายรอบแล้วปลูกใหม่
แต่เชื้อราชายชนไม่ชอบ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหนคะ
เชื้อราไม่ได้อะ
ตัวนั้นเป็นไม้เก่าค่ะ
เหรอ
ยังไม่รู้ชื่อ
อ๋อ
อ๋อมา
แต่ต้นแม่สวยมาก
บอระเพ็ดพุงช้างเหรอ สวยเนาะ
ใช่ ขาเบอร์ก็ มะยม
อันนี้คืออะไรจ๊ะ เนี่ยอะไร เนี่ยอะไรคะ
มะยมค่ะมะยม
มะยมเงินเหรอ
เมื่อก่อนที่หนูขายตอนนั้นอะเพิ่งจะหัวเท่าไหร่เอง เดี๋ยวนี้นะ
ที่นี่มีดอกไม้หลากหลายพันธุ์ค่ะ สวนที่กาญจนบุรีนะคะ ร้านแถวกาญจนบุรีค่ะ ตำบลลุ่มผึ้งค่ะ ถุงเงินถุงทอง พันไม้มีหลายอย่างค่ะ สวยๆทั้งนั้นค่ะ
ตอนนั้นน่ะน้ำเงินลายคนประมาณ3
กล้วยไม้ก็เยอะนะคะ อันนี้คือเศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์ เท้าสีดานะคะ โอ้ใหญ่มากเลย หลายต้นเลย กระเช้าสีดา นี่กล้วยไม้อะ นี่สวยๆทั้งนั้นพันไม้ เขาปลูกติดกับตอไม้นะคะ สวยงามค่ะ หน้ากากฟาโรห์